สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Research Route Podcast สำหรับนักวิจัยมือใหม่ ที่จะพาคุณเข้าใจทุกบทของงานวิจัยแบบง่ายๆ สบายๆ ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิฉัน บี และคุณ A ในตอนที่ สาม ของพอดแคสต์วันนี้ เราจะพูดถึงหัวข้อสำคัญที่เปรียบเสมือนสูตรลับในการทำวิจัยค่ะ
ใช่แล้วครับ หัวข้อวันนี้คือ วิธีดำเนินการวิจัย หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ บทที่ สาม ของเล่มวิจัยนั่นเองครับ
บทนี้เปรียบเหมือนสูตรอาหารเลยค่ะ ต้องเขียนให้ละเอียดและชัดเจนจนคนอื่นสามารถเอาไปทำตามได้ แล้วได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันค่ะ
พูดอีกอย่างก็คือ ต้องมีความรัดกุม หรือ rigor และความน่าเชื่อถือคือ validity ของกระบวนการทั้งหมดเลยครับ
การเลือกระเบียบวิธีวิจัย จุดแรกที่เราต้องตัดสินใจก่อนเลยคือ จะเลือกวิจัยแบบเชิงปริมาณ หรือเชิงคุณภาพค่ะ
แน่นอนว่าไม่ใช่เลือกตามใจชอบนะครับ ต้องดูที่คำถามวิจัยเป็นหลัก
ถ้าคำถามของเราเน้นการวัดผล หรือทดสอบสมมุติฐาน วิจัยเชิงปริมาณคือคำตอบค่ะ แต่ถ้าคำถามของเราเน้นความหมาย หรือเข้าใจพฤติกรรมเชิงลึก ก็ต้องใช้วิธีเชิงคุณภาพค่ะ
เปรียบเทียบง่ายๆครับ เชิงปริมาณถามว่า อะไร เท่าไหร่ มากน้อยแค่ไหน เชิงคุณภาพถามว่าทำไม และอย่างไร
ในเชิงปริมาณ กลุ่มตัวอย่างจะเยอะ ใช้แบบสอบถาม วิเคราะห์สถิติ ในเชิงคุณภาพ กลุ่มตัวอย่างจะน้อย แต่เลือกแบบเจาะจง เช่น สัมภาษณ์เชิงลึก วิเคราะห์เนื้อหา
ต่อมาคือเรื่องของประชากรและกลุ่มตัวอย่างครับ
ประชากรคือกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดที่เราสนใจ ส่วนกลุ่มตัวอย่างคือกลุ่มย่อยที่เราจะไปเก็บข้อมูลจริงค่ะ
เชิงปริมาณจะใช้การสุ่มตัวอย่างตามหลักความน่าจะเป็น เช่น Simple Random หรือ Stratified Sampling เพื่อให้เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรครับ
ส่วนในเชิงคุณภาพใช้เลือกแบบเจาะจงเลยค่ะ คือเลือกผู้ให้ข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่เราจะศึกษา เช่น มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนั้น
พูดถึงเครื่องมือวิจัย เชิงปริมาณก็จะใช้พวกแบบสอบถาม แบบมีมาตรวัด เช่น Likert Scale นะครับ
แต่ถ้าเป็นเชิงคุณภาพ ตัวผู้วิจัยเองนี่แหละค่ะที่เป็นเครื่องมือหลัก เครื่องมืออื่นๆ ก็จะเป็นแนวคำถามสัมภาษณ์ แบบสังเกตอะไรแบบนี้ค่ะ
และไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือเสมอนะครับ เช่น ตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหา หรือ Content Validity โดยผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบความเที่ยง เช่นการลองใช้และคำนวณค่า Cronbach Alpha
ส่วนการเก็บข้อมูลต้องเขียนขั้นตอนให้ชัดเจนเลยค่ะ ตั้งแต่การขออนุญาต การนัดหมายจนถึงขั้นตอนการลงพื้นที่จริง
การวิเคราะห์ข้อมูลก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ถ้าเชิงปริมาณต้องระบุว่าใช้สถิติอะไร โปรแกรมอะไร เช่น เอส พี เอส เอส เช่นสถิติเชิงพรรณนาอย่างค่าเฉลี่ย ร้อยละ หรือสถิติเชิงอนุมานอย่าง T-test หรือ correlation
เชิงคุณภาพก็จะเป็นการถอดเทปสัมภาษณ์ ให้รหัสข้อมูลหรือ coding แล้วจับประเด็นสำคัญสำคัญออกมาเป็น themes หรือแก่นสาระค่ะ
ฟังดูเยอะนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าเข้าใจภาพรวมแบบนี้ การเขียนบทที่ สาม จะง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ บทนี้แหละที่ทำให้งานวิจัยของเราน่าเชื่อถือ มีคุณภาพและทำซ้ำได้ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางไปปรับใช้กับงานวิจัยของตัวเองนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามเราจนจบตอนนี้นะคะ ตอนหน้าเราจะไปต่อกันที่บทที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ละเอียดอีกนิด แต่เข้าใจง่ายแน่นอนค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ